ค่ะ ขอบพระคุณต้นเสียงและพวกเราที่ร่วมกันร้องเพลงพระคุณที่3และในโอกาสนี้นะคะเราทุกคนนะคะก็มี พวงมาลัยนะคะได้กราบครูเป็นของที่ระลึกพวงมาลัยผ้าขาวม้านะคะซึ่งเราก็รังสรรค์สีของผ้าขาวม้านะคะให้เป็นสีประจำคณะที่พี่ครูต้นแบบได้เรียนจบคณะนั้นๆมาด้วยนะคะพี่ๆดูด้วยนะคะว่าตรงสีหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้พี่ครูเล็กตั้งใจมากที่จะเป็นสีตรงกับพี่ที่จบในคณะนั้นๆนะคะ ตรงไหมคะ ค่ะ ก่อนที่นักเรียนโขงทั้งหมดจะได้กลับที่นั่งนะคะช่วยหันหน้ามา ทางผู้ชมเพื่อที่จะบันทึกภาพกับพี่ๆครูต้นแบบอีกครั้งนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบันทึกภาพนะคะเป็นประวัติศาสตร์ร่วมกันเป็นความทรงจำที่งดงามนะคะแล้วก็สำหรับพานที่อยู่ข้างหลังนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านได้ทัศนานะคะ
ครับ
ว่าเราได้บรรจงทำพาน ด้วยการน้อมจิตน้อมใจของพวกเราทุกคนที่จะกราบไหว้บูชาครูนะคะจะมีพานที่เป็นสัญลักษณ์ของคณะ
ใช่ พานก็จัดได้สวยงามมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว
บนลูกพานก็จะมีตาพระเกี้ยวอยู่ด้วยนะครับ
มีคณะวิทยาศาสตร์ของแม่เพลินคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะของพี่ตันแล้วก็อาจารย์เผ่าคณะครุศาสตร์อาจารย์ชัยธวัฒน์แล้วก็
ใช่ ครับ
ท่านดร.กมลนะคะ
ครับ
คือเนื่องจากว่างานนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าไม่มีผู้กำกับเขมเคนโคและไม่มีรุ่น
ครับ
RCU 74 ดังนั้นในโอกาสนี้ขออนุญาตเชิญอาจารย์เขมและรุ่น 74 นะคะ RCU 74 นะคะ
ครับ
ซีมาดู 74 มาบันทึกภาพ
ขอเรียนเชิญซีวรุณ74กับอาจารย์เขมด้วยนะครับรอง
มาบันทึกภาพกับคุณครูต้นแบบนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ เพราะว่าพี่โต้งเขาจะนั่งไม่ไหวแล้วครับผม
เข้าจุฬา2534 แล้วก็RCU 74
อาจจะยืนล้อมๆคุณครูท่านคุณครูต้นแบบ 5ท่านได้ครับท่านนะครับ
นั่ง ตรงนี้ว่า นั่งคุกเข่านะคะพอดีเรายังมีเวลาอยู่บ้างเล็กๆนะคะและหลังจากนี้หลังจากที่รุ่น2534
ครับ
ได้บันทึกภาพกับพี่ๆครูต้นแบบแล้วเราจะได้รับฟังโอวาทจาก พี่ตันนะคะซึ่งพี่ตันจะได้ให้โอวาทอันประเสริฐกับพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ
ทีนี้รุ่น34นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณ49 50 51กันครับอันนี้ก็จะเคลื่อนที่เร็วไม่ได้นะครับก็สูงอายุก็จะมีปัญหานิดนึงรุ่นนี้ครับ
พี่ๆระมัดระวังด้วยนะคะ หมดแล้วเหรอคะรุ่นนี้
ครับ
ส่วนเราเนี่ยเป็นรุ่นน้องนะคะเราถูกเขารับมาแล้วเขาจะสั่งเราทำอะไรก็ได้
ขอเรียนเชิญทางกล้องถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับผม ครับผม
ช่างภาพสื่อมวลชนเยอะมาก
ครับ
และณขณะนี้ เราก็ได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะ ค่ะ โอเคค่ะสวยงามมากค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะคะแล้วก็ขอบคุณรุ่น 74 ทุกท่านนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้จะขออนุญาตให้พี่ตันนะคะพี่ตันสันทัศน์นะคะได้ กรุณาเป็นผู้แทนของ ครูต้นแบบได้ให้โอวาทอันประเสริฐกับพวกเราขอเรียนเชิญพี่ตันค่ะ
อยากเรียนว่า ดีใจมากๆเลยที่ได้รับ ชวนหรือการเชิญให้มาร่วมงานในวันนี้นะฮะขอ ด้วยความรู้สึกปลื้มใจว่าเป็น พี่น้องเพื่อนครู ด้วยกันก็รู้สึกเป็นกันเองก็เลยขอพูดอะไรไปอย่างเป็นกันเองกันเองนะครับ และวันนี้ก็ภูมิใจว่างานนี้ จัดโดย ซีมาโด เมื่อกี้รู้สึกเขาก็พูดไปแล้วว่าซีมาโดแปลว่าเป็นคำภาษา เพื่อนบ้านเรานะ ว่า ซีมาโดแปลว่า กินมะพร้าว ก็เลยอยากจะเพิ่มเติมรายละเอียดนิดนึงว่า ไม่ใช่กินมะพร้าวนะ กินน้ำมะพร้าว แล้วน้ำมะพร้าวที่หมักจนเป็นแอลกอฮอล์แล้ว นะถึงจะเรียกว่าเป็นน้ำสปิริตของชาว หอ เป็นน้ำสปิริตซีมาโด อยากจะเรียน ว่า พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร ท่านเคยรับสั่งถึงการศึกษา ท่าน รับสั่งถึงท่านว่าบวร จำได้ไหมครับบวรคือบ้านวัดโรงเรียน ท่าน บอกว่าการศึกษาของเราเนี่ยเริ่มจากในบ้าน เพราะฉะนั้น ในบ้านเนี่ย โดยธรรมเนียมไทยของเราทั่วไป ผู้เป็นมารดาก็จะ อบรมสั่งสอนเราเรียกว่าเป็น สังคมศึกษากันแล้วกันนะสังคมศาสตร์สังคมศึกษา ลูกผู้หญิงก็เป็นแม่บ้าน ลูกผู้ชายก็ ส่วนมากลูกผู้ชายก็ ผู้เป็นบิดาก็สอน บิดาสอนอะไรสอนวิชาชีพครับ สอนอาชีวศึกษา เพราะฉะนั้น ถ้าพ่อ เป็นช่าง ก็สอนให้ลูกเป็นช่าง พ่อเป็นศิลปินก็สอนให้ลูกเป็นศิลปิน เพราะฉะนั้นการศึกษาของเราเนี่ยอยู่ใน บ้านวัดโรงเรียน เมื่อโตขึ้นแล้ว ก็ ไปเข้าวัด ตอนนี้ก็เป็นโรงเรียนอีก แต่เป็นโรงเรียนที่อยู่ในวัด ก็พระก็สอน นะ พระก็สอน ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็น หนังสือขอมนะ เพราะว่า วัฒนธรรมของเขา ยิ่งใหญ่นะ พูดที่ว่าขอมไม่ใช่เขมรนะครับ ขอมก็คือขอม เขมรก็คือเขมร ขอมเป็นชื่อของวัฒนธรรมนะ ไม่ใช่ชื่อชนชาติ เมื่อกี้ผมพูดถึงบวรบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน จาก เรียนในวัดแล้วตอนหลังก็มีโรงเรียนแท้ๆขึ้น ซึ่งเราก็ทราบว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ท่านให้มี เรียกว่าพระราชบัญญัติประถมศึกษานะฮะ เพราะฉะนั้น พระบรมชนกาธิเบศรท่าน รับสั่งถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนมากว่าการศึกษาของเราคือบวรบ้านนะโรงเรียน ก็เลยถือโอกาสนี้มาเล่าให้เพื่อนครูทั้งหลาย ได้ฟังกันแล้วก็ รำลึก ถึงพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ ทุกท่าน นะที่ทำงาน ด้วยความเหนื่อยยากในการที่จะ อบรมเด็ก ของเราเยาวชนของชาติของเราคืออนาคตของชาติของเราเนี่ย ให้ เป็น ให้ ชาติของเราเป็นชาติที่ ยิ่งใหญ่นะสมดังที่ทุกคนปรารถนา ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณพี่ตันนะคะพี่สันทัศน์ตันธนันนะคะซึ่งเป็นพี่เก่าชาวซีมาโดงเข้าจุฬา2498นะคะแล้วก็ เข้าครุศาสตร์จบสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะพี่ตันมักจะพูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่ตัน
บอกเข้าสถาปัตย์จบครุศาสตร์
เข้าสถาปัตย์จบครุศาสตร์ขอบคุณค่ะพี่เล็กนะคะพี่เล็กอดิศรก็ชาวซีมาโดงนะคะ นี่ผู้กุมข้อมูลทั้งหมดนะคะกราบขอบพระคุณพรอันประเสริฐเราก็เลยได้รู้บวรแล้วก็ได้ระลึกอีกครั้งนะคะพี่ที่ไปกราบ คุณครูเป็นยังไงบ้างคะข้อเข่าโอเคอยู่นะคะ
ผมไม่ลงพี่โต้งคนเดียวอ่ะแกฝึกตัวเองเหลือเกิน ครับ ทีนี้วันนี้นะฮะเดี๋ยว
ค่ะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆครูต้นแบบทั้ง5ท่านนะคะพี่ตันพี่แม่เพลินนะคะอาจารย์ชัยธวัฒน์อาจารย์เผ่าแล้วก็พี่แมวดร.กมลขอกราบขอบพระคุณนะคะ แล้วก็เราจะได้กราบเรียนเชิญ พี่ๆทุกท่านได้ ไปดื่มน้ำแล้วก็เข้าไปในโรงหนัง
เดี๋ยวระหว่างนี้เราพอดีมันมีน้องๆที่มาช่วยขับดนตรีของเรา
อ๋อใช่แล้ว
ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะครับ
เราก็เลยจะขออนุญาตนะคะขอบพระคุณที่สุดสำหรับวงดนตรีไทยของเรานะคะที่ได้มาขับกล่อมเสียงดนตรีไพเราะเพราะว่าเสียงสดเนี่ยก็ทำให้บรรยากาศงดงามเนาะ
ครับ คือเท่าที่ผมมีรายชื่อนะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะก็มีคนไหนน้องฟ้าใสพานสุวรรณครับนะฮะฟ้าใสครุศาสตร์รหัส60นะครับถัดมาก็น้องพวัตดลใช่ไหม
ฟ้าใส
ภัคดลโอ้โห ใส่แว่นแป๊บนะฮะภัคดลแถวเพียนะฮะน้องโตอ้อมครุศาสตร์60เหมือนกันแล้วก็น้องพัทราพรกิจขุนทศนะครับก็เป็นน้องเดียนะครับเป็นครุศาสตร์63นะครับน้องอนุพัฒน์เอี่ยมเจริญสุขนะครับก็เป็นน้องป๊อปนะฮะครุศาสตร์64น้องภัทรวดียาน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับก็น้องมิ้งนะครับครุศาสตร์64เช่นกัน น้องภัทรพงศ์อินนวลนะครับชื่อเล่นชื่อภูครุศาสตร์64แล้วก็ น้องวริษาอยู่คงนะครับชื่อเล่นชื่อทรายครุศาสตร์บวกสับโสตนะครับน้องก็เป็นคณะครุศาสตร์ครับสาขาดนตรีไทยใช่ไหมครับผมมีโซโล่กีตาร์ครูสอนโซโล่กีตาร์หรือเปล่า อ๋อมีใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณไปถึงพี่แจ๊คด้วยที่ท่านไม่ได้มาวันนี้เนาะกราบเรียนท่านว่าขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญทุกท่าน เข้าสู่ ห้องชมภาพยนตร์เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ